สวัสดีครับ 108 Story ได้รวม 10 อันดับ ชุดหมั้นของดาราสาวที่สวยที่สุดมาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 ชุดหมั้นของนางเอกสาว ริต้า ศรีริต้า อันดับ 9 ชุดหมั้นของนักร้องสาว เมทัล สุขขาว อันดับ 8 ชุดหมั้นของนางเอกสาว เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร อันดับ 7 ชุดหมั้นของนางเอกสาว มิว นิษฐา อันดับ 6 ชุดหมั้นของนางเอกสาว จุ๋ยวรัทยา อันดับ 5 ชุดหมั้นของนักร้องสาว ใบเตย อาร์สยาม อันดับ 4 ชุดหมั้นของนางเอกสาว ชมพู่ อารยา อันดับ 3 ชุดหมั้นของน้องนาย ชนุชตรา อันดับ 2 ชุดหมั้นของนางเอกสาว ยุ้ย จีรนันท์ อันดับ 1 ชุดหมั้นของนางเอกสาว มาร์กี้ ราศรี ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ